องค์ประกอบศิลป์ องค์ประกอบศิลป์นั้นดูเหมือนไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมากนัก เพราะอาศัยแต่ความสุนทรียะทางอารมณ์เพียงประการเดียว แต่หากได้ศึกษาถึงความสุนทรีย์นั้นอย่างลึกซึ้งแล้ว จะเห็นว่ามันมีกฎเกณฑ์ในตัวของมันเอง ซึ่งผู้เรียนจะต้องศึกษาองค์ประกอบต่างๆ เหล่านั้นที่ประกอบขึ้นเป็นงานศิลปะ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ผู้เรียนจะต้องเข้าใจหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์เป็นพื้นฐานเสียก่อน จึงจะสามารถสร้างสรรค์งานศิลปะที่มีคุณค่าและรับรู้ถึงความงามทางศิลปะได้อย่างถูกต้อง องค์ประกอบศิลป์เป็นหัวใจสำคัญของงานศิลปะทุกสาขา เพราะงานศิลปะใดหากขาดการนำการจัดองค์ประกอบศิลป์ไปใช้ ก็จะทำให้งานนั้นดูไม่มีคุณค่า ทั้งทางกายทางจิตใจของผู้ดูหรือผู้พบเห็น ขณะเดียวกันก็บ่งบอกถึงภูมิความรู้ ความสามารถของผู้สร้างสรรค์ผลงานนั้นด้วย การที่จะเข้าถึงงานศิลปะนั้น จะต้องผ่านการฝึกฝน และหาทางดูเพื่อให้เกิดความเข้าใจ การทำซ้ำๆอย่างสนใจ เมื่อนานเข้าก็จะเกิดความเข้าใจ ทำด้วยความคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านั้นจึงจะเข้าใจ รับรู้ในคุณค่าของงานศิลปะนั้นๆได้ดี